โหล โหลสวัสดีครับ ก็กลับมาเก็บกับกับผมอีกครั้งในรายการ Phil Play Gaming นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Far Cry ทรี เย่ในที่สุดก็ save ได้สักทีนะครับ เห็นพี่ชายตายไปตั้งแปดรอบแล้วครับเกมนี้นะครับ ไม่พูดอะไรมากนะครับ กด continue ไปเบย อ่ากด continue ไม่ได้ cast เกมมานานมากแล้วเนี่ย พูดก็อาจจะไม่คล่องเท่าไหร่นะครับ อืม เออ นานดี อืม Use cover อะไรเนี่ย เกมนี้ผมปรับกราฟิกอยู่ที่ low นะครับ ถ้าไม่ปรับ low นี่มัน แล้วอัดแฟบนี่ยิ่งไอ้นี่เลย หน่วงหน่วงว่ะ ไงดีครับ เดี๋ยวผมไปปรับกราฟิกมาอีกทีกัน เออ เอาให้หน้าจอมันเล็กกว่านี้ครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวมา กลับมาแล้วครับ มันอาจจะไอ้นี่นิด โอเค มันอาจจะภาพแปลกๆไปนะครับ เพราะคอมผมมันกากอะทำไมอะทำไมคอมผมกากงี้ครับ คุณจะเอาอะไรครับ ระหว่างจอใหญ่แต่นี่ อะไรวะ จอใหญ่แต่หน่วง กับจอเล็กภาพไม่สวยครับ แต่ใช้ได้เลย เป็นผมนะครับ จอใหญ่ดีกว่าแป๊บนึงครับ เดี๋ยวมา เยี่ยมกลับมาแล้วครับ เออ ก็ไม่ค่อยหน่วงเท่าไหร่นะครับ ไป วันนี้เราจะมายึดไอ้นี่ครับ อ้าว เราอยู่ไหนเนี่ย อยู่ตรงแวดทาวน์นะครับ เราจะมายึด outpost สักหนึ่ง outpost ให้ทุกท่านดูกัน โอเค ยืนนิ่งทำไมเนี่ย นะครับ ที่เรามีก็ปืนที่เรามีนะครับ มีบาซูก้า magnum sniper ไม้นะครับ กับ อะไรสักอย่าง เอฟ วัน เออ เอฟ วัน ติด scope ติด red dot กันหมดเลยครับ magnum ก็ติด อันนี้ไม่ติดครับ แต่ติดลำกล้องครับ มันมีให้อยู่แล้ว เออ แล้วก็มีอันนี้ครับ เฮ้ย ควายครับ ควายเอ้ยยิงตูด เฮ้ย ชิบหายแล้ว เดี๋ยวโดนมันขวิดตายครับ ยิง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  เออ ให้มันได้อย่างนี้ดิ เอา เอาเนื้อ อือ อือ fuck reload ควายมันวิ่งไปนู่นแล้วเห็นเหรอ เสียงอะไรวะ sniper ใช่ไหมเนี่ย sniper เสียงดังมากครับ ทำไมควายไม่ตาย ยืนส่อง sniper ใส่ outpost อยู่ไกลๆดีกว่าครับ ซูมกล้องเข้าไป mark หัว มีคนเดียวหรือไงวะ สองคนนะ มีสองคนหรือไงครับ เฮ้ย ควายติดกล้องไอเวน มันเป็นวิญญาณนะครับ วิญญาณควาย เดี๋ยวมันจะกลายเป็นวิญญาณควาย แป๊บแป๊บแป๊บ เอาไว้ยึดเอาโพสเสร็จก่อนนะครับ โอเค เฮ้ย เดินไปไหนวะไอ้ขี้เมา เล็งไม่ได้แล้วเนี่ย นั่งลงด้วย ไอ้ขี้เมายืนไม่นิ่งเลยครับ เฮ้ย เสียงอะไรวะ โอ้ ควาย โอ้ มันอดไม่ได้หรอครับ เอานี่ยิงเลย เอ็มไม่ใช่ อือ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 เย้ อือรีบปัด รีบ รีบตัดเลย บัฟฟาโลไฮ มาล่าอยู่แถวๆควายนี่อันตรายมากครับ จะโดนควายขวิดตายนะ ไอ้ขี้เมาอยู่ไหนวะ เฮ้ย นี่ไง มีอีกคนนึงอ่ะ เป็น sniper อ่ะ แอบล่อไปทางนี้ด้วยครับ ค่อยๆเดินไป ปืนนี้ไม่ได้เก็บเสียงครับ เอาปืนเก็บเสียงดิ เออ วิ่ง หน่วงว่ะ โอเค สั้นๆพอครับ ประมาณนี้ประมาณห้านาทีหรือยังครับเนี่ย ประมาณห้านาทีเนี่ยครับ เฮ้ย มีคน มีคนอีกปะเนี่ย ยกเว้นไอ้ขี้เมากับไอ้ โอ้ มีลำโพงด้วยครับ ชิบหาย มีลำโพงนี่มัน โอ้ ไอเวนเอ้ย ครับ เงียบๆครับ เงียบๆ อาจจะไม่ค่อยพูดอะไรนะครับแถบนี้ เอาไอ้นี่ยิงหัวเลยดีไหม ก็ดี มันรู้กันไหมวะ เยดไม่รู้ครับ <laughs> ไอ้พวกควายทั้งหลาย เฮ้ย ไอ้ขี้เมา ไอ้เวรขี้เมาเนี่ย ดูครับ ทำไมมันทำอย่างงี้กับผมอะ ทำอย่างงี้อะ เฮ้ย ชิบหาย สวยแล้ว ไอ้ขี้เมามันรู้ครับ ไอ้ขี้เมาเหรอ อ้าว ไอ้นี่ไม่ใช่ไอ้ขี้เมา ไอ้นี่ต่างหาก ไอ้ขี้เมา ไม่เห็นเหรอ อืม เฮ้ย ปิดเสาก่อน ปิดเสา ปิดเสียง ปิดเสียง ไปอะ เฮ้ย เฮ้ย ตรงนู้น ไอ้ขี้เมา <laughs> ไฟโดนตัวเองเนี่ย เฮ้ย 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 อย่า อย่าสิครับเนี่ย ไอ้ขี้เมา โน เจ็ด ไฟไหม้เนี่ย ไฟไหม้นะครับ ไอ้ขี้เมาอยู่ไหนวะ เฮ้ย พวกเรามาแล้ว นะครับ อืม เอาของมา แตะเนื้อต้องตัวครับ เจสันเขาชอบแตะเนื้อ แตะเนื้อต้องตัวนะครับ แตะเนื้อต้องตัว ไอ้ขี้เมาอีกตัว แต่ อ้าว ไม่มีแอนิเมชันนะครับ บางทีนะครับ โอ้โห ทำไมตายขนาดอย่างเงี้ย ไม่มีแอนิเมชันอีกแล้ว มีสัตว์โดนขังไว้ไหมครับ ไม่มี เฮ้ย กล่อง mini flashlight โอ้เยี่ยมเลยครับ อ้าว ขึ้นรถ ไปครับ ขับเที่ยวกันครับ ยึดเอาโพสได้เอาโพสหนึ่งแล้ว มาดูไอ้นี่ดีกว่า ไปดูไปเที่ยวส่องสัตว์ดูตัวกินมดเถอะ
Continue in the path of the warrior.
โอ้ทางกันหน่อยดิเอ้า
Take a look at the jobs on the bulletin.
โอ้ ดูดิ เฮ้ย ผ่านไปได้ป่าวะ ผ่านไปไม่ได้ โอ้ อ้อมก็ได้ครับ เอาทางหน่อย ครับ คันไหนผมก็ขับได้ทั้งนั้นครับ ขับได้ดี ครับครับ แบบ ปรับเสียงลงหน่อยนะครับ มิวสิก ลงหน่อยเด้ ใช้ได้เลยอะเสียงประมาณเนี้ย เอาลุย อือ นะครับ อืมเป็นไง สุดยอด อุ้ยอุ้ยอุ้ย เรามาดูตัวเสม็ดกันนะเอ้ยไม่ใช่ตัวเสม็ดดิ แล้วที่ผมพูดตัวอู้เจอแล้วตัวกินมด ที่ผมพูดตัวเสม็ดเมื่อกี้มันคือตัวอะไรครับตัวอะไรหึหึ เอาเนื้อ อือ อืม เฮ้ย ตกใจอะไร ไม่มีใคร เฮ้ย ศพเหมือนโดนไอ้วาดฆ่าตายครับ เฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ อู้ตัวกินมด อืม รีโหลดก่อน เสียงเหมือนบิน นกยักษ์แถวนี้ครับ อืม <sighs> อีกห้าอืม ควายไปมาแล้วไปล่าอะไรดีอ่ะ อืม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 ล่าตัวเฮ่ดีไหมเนี่ย ตัวเฮ่ไหนวะ มันมีตัวเฮ่ที่ไหนใกล้ๆเนี่ย ไปนี้ก็ได้ นะครับเราไปล่าตัวเฮ่กัน ตัวเฮ้ย เรามาล่าตัวเฮ้ย แต่กระสุนก่อนนะกระสุนมาก่อนอันดับแรกโอ้โห หมดตูด เฮ้ยอะ เอส เอ็ม จี Shotgun Assault Rifle ตังไม่พอไอเวน เรียบ Assault Rifle เนี่ย เอาอะไรไปดี แปดสิบสองบาทนี่ไม่น่าจะซื้ออะไรได้แล้วนะเว้ย สี่ร้อยเลยเหรอ พกอะไรไปดีครับ แฮนกัน พกแมกนัมไปแล้ว เอส เอ็ม จี เอา เอส เอ็ม จี ไปดีไหมเนี่ย Red Dot Light เอา เอ็ม พี ไฟว์ ไปไม่ดีอะไม่ไม่สวยโอ้โห โอ้มี red dot ด้วยครับ เอา assault ไป rifle ไปสักสองกระบอกนี่ เนี่ย เฮ้ย มีครบแล้ว equip ใส่แทนบาซูก้าครับไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ใช้ก็เอาไปยิงลงน้ำเล่น ทางออกอยู่ไหนวะ เฮ้ย กล่อง
Who's the man? Me.
เอ้ย memory card
You won't get away this time. God, fuck me.
เฮ้ย เนี่ย <laughs> เสียงยิงอะไรกันครับเนี่ย เสือหลุดเหรอ เฮ้ย นี่มันพวกเสื้อแดง ไอเวนบุกมาถึงนี่เลยเหรอ ฮะฮะศพสองคน แตะเรือต้องตัว แตะเรือต้องตัว ขอบใจสำหรับกระสุน เอส เอ็ม จี เด้อ โอเค เฮ้ย มาอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่ครับ โห มันขับรถแบบคนเมาครับ อือ รีบไปไหนกันเฮ้ย กดมาไหม เอออันนี้ ที่ไหนที่มันใกล้ๆตัวเฮ่มั้งเนี่ย ที่เราแวะมานี่ใกล้ตัวเฮ่สุดแล้วใช่ไหม เอา waypoint ดิ โอเค
Who's the man?
ฮุซึมิ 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 อะไรไม่รู้ เอ้ย ไปทางนู้นครับ เรามีปืนกลสอบยิงตัวเฮ่ครับ ยิงตัวเฮ้ย เพราะมันเป็นตัวอันตราย อื้อ เพราะตัวเฮ้ย ตัวเฮ่ ตัวเฮ่เนี่ยครับ เฮ้ย ชิบหายแล้ว อ้า ไฟไหม้ โอ้ย โอ้โห ใกล้มาก รถพังครับ เฮ้ย โบราณสถานครับ โบราณสถาน เฮ้ย เสียงรถใครวะ อืม ลิซ่า I'm here ลิซ่าฉันเฮ่ เออ ไม่ใช่ โอ้ มือหักเลย อือต้องเดินไปครับ สี่ร้อยเมตรเนี่ย โอ้ ไกลเลยเนี่ย อืม เอาไม่ได้ อื้อสไลด์เล่น อื้อสไลด์เล่น แล้วเมื่อไหร่มันจะไปถึงครับ มองขึ้นไปข้างบน โอ้ ช่างเลื่อนเสียจริง เดินไปทางนี้ เจอคนยืนยิงเฮ่กันอยู่ครับ เฮ้ย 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 ก้มตัว มีเสือครับ เอา sniper มา เปิดกรง เอออ่ะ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 โอ้ชั่วร้ายครับ อ่ะอ่ะอ่ะสองสองสอง เออเอออ่ะอ่ะอ่ะเฮ้ย เสือตาย อย่าไปฆ่าพวกเราดิ เสือ โอ้โห นก ชิบหาย มีคนเห็นเราแล้ว ไม่เอา ไม่กลัว นกอะน่ากลัวครับ ใครเอารถมาวะ เฮ้ย มีคนตาย ไม่เอาครับ เราต้องไปล่าเสือก่อนที่มันจะล่าคนอื่นนะ sniper ส่องเลย <laughs> ตาย เสือหลับ เสือดับครับ ไก่ด้วยดีไหมเนี่ย ล่อไก่ กับไก่อีกตัว อู้ ไก่เยอะ เอาเสือก่อนครับ เอามา อืม ของดีนะเนี่ย ของดี ของดี เฮ้ย อยากได้กระสุนเหรอ ฟัก เอามา อืม คอสเวย์ อ้าว ไก่หายไปไหนวะ โอ้ย ชิบหาย ไอ้ลุงขี้เมา อื้อ อื้อ ลุงขี้เมาอ่ะ ไอ้นี่ก็อีกคนหนึ่งอ่ะ ตอนคืนกินอะไรมา กินอะไรมาวะเฮ้ย กอง มันอยู่ได้ที่ไหนแล้วถ้าไม่เปิดอ่ะ เอากล่องป่ะเนี่ย เอ้ยกล่อง มีกล่องอีกไหม เอ้ยกล่อง ตืดตืดตืด เนอะไก่หายว่ะ เฮ้ยคนไอ้ลุงขี้เมาด้วยว่ะดูดิมิพกตังกี่บาท ลุงพกตังเจ็ดบาทอะ นั่นไงครับนก สองตัวครบเลย เฮ้ย พกเท่าไหร่ บาทเดียวเองเหรอโอ้ พกอะไรครับเนี่ยน้อยนิด ของเต็มแล้ว นะเลือกทิ้งอัน ถูกๆทิ้งไว้ กับอันนี้ โอเค skin เออเอา skin มา จู้ เอา อ๋ออยู่นี่ อือ เฮ้ยอย่าอย่า ไก่มันน่ากลัวนะอุ้ย ทำไมมันเสียงไก่อู้ตัวเฮย ตัวเฮย โอ้ตัวเฮ้ย ไอเวนกนี่มันน่ากลัวกว่ามันเนี่ย เฮ้ย อ่า โอ้ นกนี่มันช่างน่ากลัวจริงๆครับ สัตว์แต่ละตัวล้วนน่ากลัว เนื้ออะไรวะห้าบาทเนื้อแพะ ทิ้งใบไม้ ทิ้งใบไม้ เนื้อตัวเฮ สิบห้าบาทโอ้แพงกว่าเนื้อแพะครับ อือ เอ้ย ตัวเฮหายไปไหน โอ้โหมีอีกตัวมีอีกตัว โอ้มันช่างน่ากลัวเสียจริง คลิปนี้สุดท้ายก็เกินสิบห้านาทีจนได้ครับ เฮ้ยเสียงเวนอะไรวะเนี่ย เอาตัวเฮหายกัน เอามา อือ หนึ่งนัดพร้อมกับบายบาย